ทุกคนก่อนที่เราจะไปเปิดคลิปกันนะคะ นี่เลยนะคะ ของมาถึงเมื่อตะกี้เลยนะคะ ก็มันอยู่หน้าบ้านนะคะ วางอยู่ตรงโรงรถไม่แน่ใจว่าเขาโยนเข้ามาหรือเปล่านะคะ ปกติก็จะโทรมานะคะ แต่วันนี้ อืม สงสัยเมื่อเช้าโทรไปตามเขาก็เลยแบบว่าไม่อยากเจอหน้า <laughs> นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะจะมาทำ unbox นะคะ Peripage เอ เก้า นะคะ เป็นรุ่นล่าสุดณตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็มีอีกรุ่นก็คือ เอ เก้า เอส ซึ่งจะแตกต่างที่ความคมชัดนั่นเองนะคะ ก่อนเราจะเข้าคลิปการฝากเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะคะ mini printer เองนะคะ Peripage เอ เก้า นะคะ เป็นรุ่นที่ออกมาใหม่ล่าสุดตอนนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ เอ่อวันที่หนึ่งสิงหานะคะจ๋าเพิ่งได้มาเลยนะคะ เขามีมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคะ ก็เลยจะมาทำคลิปเปิด unbox ให้ดูนะคะ แล้วก็จะสอนวิธีการใช้เบื้องต้นนะคะ เอ่อแล้วก็อย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปแยกๆๆไปนะคะ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกิน แล้วก็ให้คนที่เขาหาสิ่งที่เขาอยากได้ อย่างเช่นพิมพ์ใบปะหน้าจาก Shopee อะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะแยกคลิปให้นะคะ ก่อนจะไปดูคลิปกันเนี่ยก็ฝากเพื่อนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ อันดับแรกนะคะ ก่อนจะพาเพื่อนๆไปดูเจ้า mini printer ใกล้ๆนะคะ จะขอพูดถึงความเป็นมานิดหนึ่งนะคะ หลายๆคนเนี่ยก่อนจะได้ดูคลิปนี้ก็คงจะศึกษาหาข้อมูลมาก่อนแล้วนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยมันน่าใช้น่าเล่นน่าลองยังไงนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะเขาเป็น mini printer นั่นเองนะคะ สามารถปริ้นชื่อที่อยู่รูปภาพปริ้นได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยความพิเศษของเขาอยู่ที่ว่าจะเห็นขนาดเลยนะคะว่าใหญ่ขึ้นมากว่ารุ่นเอ่อ Peripage เอ หก A อะไรอย่างเงี้ยขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็รุ่นที่ใหญ่ที่สุดก่อนหน้านี้ก็คือ เอ สาม ซึ่งกระดาษตัวนั้นเนี่ยจะอยู่ที่เอ่อหนึ่งร้อยมิลลิเมตรใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะคะ ก็คือค่อนข้างใหญ่สามารถปริ้นใบประหน้าได้นะคะ ดีกว่า เอ หก ซึ่ง เอ หก เนี่ยก็จะเป็นเครื่องหมีเครื่องเล็กนะคะ เดี๋ยวจ๋าก็จะทำคลิปเปรียบเทียบให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะสามารถพกพาไปที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเติมหมึก เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นเครื่องปริ้นไร้หมึกเป็นแบบเขาจะปริ้นด้วยความร้อนนะคะ คือจะยิงความร้อนไปที่กระดาษนะคะทำให้เกิดเป็นรูปภาพตัวหนังสือขึ้นมานั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ได้จนกว่าเครื่องจะพังเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องซื้อหมึกซื้ออะไรเติม ตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็เขานะคะสามารถชาร์จแบตนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้นานหลายวันมากๆเลยนะคะ คือแบตอึกถึกทนมากๆ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นแบบดีไซน์นะคะ เรียบหรูดูแพงนะคะ พกพาไปไหนก็ได้ก็คือแบบดีมากๆเลยนะคะ ขนาดเนี่ยน้ำหนักเขานะคะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองกรัมก็ไม่ได้ถือว่าหนักมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้อยากได้เคสมากเลยเพื่อนๆเมื่อวานทำหล่นเป็นรอยแล้วอะเป็นรอยง่ายมากเลยนะคะ โดยเจ้าขนาดตัวเครื่องนะคะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะจำไม่ได้ ก็นะคะ mini printer เขาออกมาหลากหลายรุ่นแล้วนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งกระดาษความร้อนก็คือเป็นพวกแบบสลิปเหมือนสลิปเซเว่นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยก็เอ่อ แล้วก็ยังสามารถใช้กับกระดาษที่เป็นสติกเกอร์ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีสติกเกอร์ที่ออกมาใหม่นะคะ เป็นสติกเกอร์ที่กันน้ำแล้วก็สามารถแปะเทปใสทับได้ด้วย ซึ่งรุ่นก่อนๆเนี่ยไม่สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าถ้าแปะเทปใสทับตัวอักษรเนี่ยก็คือจะโดนดูดแล้วก็เลือนลางหายไปเลยนะคะ แต่รุ่นนี้ก็มีความพิเศษหลากหลายอย่างขึ้นมานะคะ และความแตกต่างของ mini printer เอ เก้า อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือหัวอ่านของเขาเนี่ยจะเป็นของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งอ่านได้คมชัดมากกว่ารุ่นก่อนๆนะคะ แล้วก็ตัวฟันฉลามนะคะ ที่ฉีกกระดาษเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะคมมากนะคะ ก็คือสามารถฉีกปื๊ดฉีกปื๊ดขาดแบบ เรียบร้อยขาดแบบมีระเบียบนะคะ ซึ่งรุ่นก่อนเนี่ยจะเป็นพลาสติก มันก็เลยจะแบบว่าขาดแหว่งบ้างอะไรเงี้ย ฉีกไม่ขาดบ้างนะคะ ฉีกแบบ งานไม่เรียบหรูนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือฉีกปื๊ดเดียวขาดนะคะ เรียบหรู เพราะตัวนี้เนี่ยก็เป็นอลูมิเนียมเบาๆนะคะ ก็คือโอเคมาก ตัวเครื่องนี้นะคะจะราคาเอ่อเขาจะมีสองรุ่นด้วยกัน ตัวนี้จะเป็น เอ เก้า แบบธรรมดา standard นะคะ เขาราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทอยู่ที่ร้านค้าแล้วก็โปรโมชั่นในร้านนะคะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็คือ เอ เก้า เอส นั่นเองนะคะ ความแตกต่างระหว่าง เอ เก้า กับ เอ เก้า เอส ก็คือความชัดนั่นเองนะคะ นอกนั้นก็คือจะเหมือนกันหมดเลย ความชัดของ Standard จะอยู่ที่ สองร้อยสาม ดี พี ไอ นะคะ ซึ่งก็ชัดอยู่นะคะ แต่ว่าตัว เอ เก้า เอส เนี่ย ความชัดจะอยู่ที่ สามร้อยสี่ ดี พี ไอ ซึ่งต่างกันเกือบร้อยเลย ความชัดของเขาเนี่ยจะคมชัดแบบพรีเมียมชัดแบบชัดแจ๋วนะคะ สี่ชั้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แต่ตัวนี้ก็ ชัดอยู่แต่ว่าก็ ความต่างมันก็เยอะอยู่นะคะ ถ้าใครมีงบถึงก็แนะนำเป็น เอ เก้า เอส ไปเลยนะคะ จะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน บาท อยู่ที่โปรโมชั่นแต่ละร้านนั่นเอง
ความพิเศษของ Peripage เอ เก้า ทั้ง สาม รุ่นนี้นะคะ ก็คือสามารถสั่งปริ้นผ่านคอมแล้วก็โน้ตบุ๊กได้แล้วนะคะ ซึ่งรุ่นก่อนเนี่ยไม่สามารถทำได้นั่นเองค่ะ และรุ่นนี้นะคะสามารถใส่กระดาษได้ถึง สอง ขนาดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาด ห้าสิบหก มิลลิเมตร แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตร ค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้เขาแถมที่ล็อกกระดาษมาให้นะคะ พิเศษมากๆเลยค่ะ รุ่นก่อนเนี่ยไม่สามารถทำได้นะคะ เอ เก้า แล้วก็ เอ เก้า เอส จะแตกต่างกันที่ความคมชัดนั่นเองค่ะ ซึ่ง เอ เก้า เอส จะชัดกว่านะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะออกรุ่นใหม่ล่าสุดมาเดือนตุลาคมนี้เลยนะคะ คือ เอ เก้า Pro นั่นเองนะคะ จะเป็นตัวเครื่องสีเขียวนะคะ ความแตกต่างจะอยู่ที่ เอ เก้า Pro นะคะ จะมีสีเทานะคะ มีโทนสีเทา ซึ่งรุ่น เอ เก้า และก็ เอ เก้า เอส นะคะ จะเป็นโทนสีดำอยู่เลยนะคะ รุ่นนี้จะพิเศษมากราคาแตะอยู่ที่ สองพัน บาทค่ะ
แล้วทุกคนก็คงจะมาถามจ๋าอีกว่าจ๋าซื้อที่ไหนซื้อร้านไหนอะไรยังไงนะคะจ๋าบอกเลยนะคะว่าจ๋าจะไม่บอกร้านนะคะจ๋าก็จะให้เพื่อนนะคะไปซื้อที่ Shopee นั่นเองค่ะ อันนี้คือชี้เป้าแล้วนะ Shopee เนี่ยเขาก็จะมีประมาณแบบ ห้าหก ร้านนะคะ ที่ขายตัว เอ เก้า นะคะ คือจะบอกว่าที่ทำแบบไม่บอกชื่อร้าน เพราะว่า ทุกร้านจะได้เอาคลิปจ๋าไปแบบว่าไปบอกให้ลูกค้าเขาได้ดู เอ่อวิธีการใช้อะไรอย่างนี้ได้นะคะ ถ้าจ๋าเราจะเป็นร้านๆไปเนี่ยคลิปจ๋าก็ มันจะเป็นวงแคบอะทุกคน ทุกคนก็ไม่ได้ใช้ ไม่ได้เอาไปใช้แบบไม่ได้เอาไปทำประโยชน์ต่อเข้าใจไหมแล้วก็ร้านเขาก็ไม่ได้ให้สตางค์จ๋าไม่ได้จ้างจ๋าเขาก็จะได้เป็นเต็มอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่แฟร์เท่าไหร่ก็เป็นการแฟร์กับจ๋าเองนะคะจ๋าก็โอเคไม่บอกชื่อร้านละกันนะคะ แล้วก็เจ้าตัว mini printer ตัวนี้นะคะ รองรับถึง ห้า ภาษาเลยนะคะ ตอนนี้เป็นภาษาไทยนะคะ อังกฤษ จีน และกำลังมีนะคะ เกาหลี ญี่ปุ่น แล้วก็รัสเซียอีกด้วยค่ะ ก็คือกำลังกำลังพัฒนาไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ก็คือดีขึ้นเรื่อยๆเลย ตัวนี้นะคะเขาจะปริ้นได้แค่ขาวดำนะคะ ยังไม่สามารถปริ้นสีได้นะคะ เพราะว่าเขาใช้ความร้อนยิงนะทุกคน มันก็เลยแบบจะปริ้นสีไม่ได้นั่นเองนะคะ ก็คือใครที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ก็คือเหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพิมพ์ชื่อที่อยู่อะไรอย่างนี้ปริ้นแปะปริ้นแปะได้เลยนะคะ สะดวกไปปริ้นหน้าร้านเคอรี่ยังทันนะคะ ยังส่งทันเลยก็คือแนะนำจริงๆเลยมาค่ะ พูดไปเยอะแล้วนะคะ เราจะไปดูเจ้า mini printer ใกล้ๆกันเลย แล้วก็วิธีการใช้เบื้องต้นกันเลยค่ะ
มาค่ะเดี๋ยวเราจะมา unbox กล่องกันนะคะ ก็คือทางร้านเนี่ยก็จะมีกระดาษนะคะ เป็นแบบเหมือนสลิปเซเว่นนะคะ เป็นกระดาษความร้อนนะคะ ก็จะมีแกนกลาง เวลาปริ้นกระดาษความร้อนนะคะจำเป็นจะต้องมีแกนกลางนะคะ ไม่งั้นจะปริ้นไม่ออก แล้วก็มีสติกเกอร์นะคะ มาให้สองม้วนนะคะ อีกม้วนหนึ่งจะใส่ในเครื่องไปแล้ว อ่า หน้าตากล่องเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือ เอ เก้า ธรรมดานะคะ ถ้า เอ เก้า เอส จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะดูหรูหรากว่านี้ด้วยนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ วิธีการเปิดกล่องก็แบบนี้เลยนะคะ นี่ จริงๆอ่ะเขามีสีเขียวด้วยนะคะ แต่จะยังไม่เคยเห็นที่เป็นแบบเครื่องจริงๆนะ เห็นแต่เป็นภาพให้เราดู ในกล่องนะคะก็จะมีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัวยึดกระดาษนะคะสำหรับใครนะคะที่จะปริ้นขนาดแบบกระดาษเท่า เอ หก นะคะ คืออันนั้นมันจะประมาณ ห้าสิบเจ็ด มิลลิลิตร นะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยมันจะ เจ็ดสิบเจ็ด มิลลิลิตร นะคะ ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ยึดกระดาษในตัวเครื่องนั่นเองนะคะสองนะคะ ก็จะนี่เลยนะคะ ยู เอส บี นะคะ สามารถเชื่อมต่อกับคอมนะคะ หรือว่าใช้ชาร์จแบตนั่นเองนะคะอ่ะแล้วต่อมานะคะ ก็จะตัวเครื่องนั่นเองนะคะ ตัวเครื่องก็จะประมาณนี้นะคะ ก็มีน้ำหนักกลางๆนะคะ ไม่ได้เบาแล้วก็ไม่ได้หนักมาก แล้วก็จะมีนะคะ คู่มือมาให้ด้วยนะคะ คู่มือจะมีทั้งหมด สาม ภาษานะคะ ภาษาจีน ภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ จะบอกว่าใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนเป็น mini printer ที่แนะนำจริงๆเลยค่ะ อ่า นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ สามารถไปหาซื้อได้ที่ Shopee นะคะ มีหลายร้านหลายราคามากๆ แล้วก็เอ่อที่หลายราคานะคะ เพราะเขาก็จะมีโปรแถมสติกเกอร์ให้เพื่อนก็สามารถไปเลือกชมเลือกซื้อกันได้เลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวจ๋าจะสอนวิธีการใช้เบื้องต้นต่อเลยใช้เบื้องต้นนะคะ
วิธีการ
ก็ให้เราเปิดเครื่องรอไว้ก่อน กดเจ้าหมีนี่นะคะ ค้างไว้นะคะ ให้เป็นสีเขียวอย่างนี้นะคะ ตัวหมีเนี่ยจะมีเอ่อสีเขียวนะคะ ก็คือพร้อมใช้งาน สีแดงก็คือเอ่อแบตใกล้จะหมดนะคะ หรือว่ากระดาษหมดนั่นเองนะคะ แล้วก็สีส้มนะคะ อันนี้อันตรายน่าจะเกิดการขัดข้องนะคะ ก็ให้รีบดูว่าอะไรตรงไหนนะคะ ไม่งั้นจะต้องส่งซ่อมที่จีนนะทุกคนอ่าหลังจากเราเปิดเครื่องแล้วนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ แต่ครั้งแรกเนี่ยเรายังไม่รู้วิธีเชื่อมใช่ไหมให้เรากดสองครั้งก่อน นี่นะคะเขาก็จะปริ้นนะคะ คิว อาร์ code ของเครื่องออกมานะคะ ให้เราสแกนจากตรงนี้เพื่อเชื่อมต่อนะคะอ่ะต่อมานะคะให้เราเนี่ยเข้าโทรศัพท์ไปโหลดแอป Peripage เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยมันจะมีสองแอปนะคะ ซึ่งเป็นของแท้ทั้งคู่ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวเก่านะคะ ซึ่งเดือนนี้เดือนสิงหาวันที่หนึ่งวันที่สองประมาณนี้นะคะ เขากำลังจะลบแอปแล้วนะคะ ประมาณ สามสี่ เดือนนี้ และนี่นะคะก็จะเป็นตัวล่าสุดนะคะ ก็จะชื่อว่า Peripage สองพันยี่สิบ เวอร์ชันนะคะ ให้เราโหลดอันนี้แทน อ่า อันนี้นะคะจะโหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เปิด หน้าตาแอปก็จะประมาณนี้นะคะ อันดับต่อมานะคะ การที่เราจะเชื่อมต่อเนี่ย ให้เรากดไปตรงรูปเครื่องปริ้นตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเชื่อมไปแล้วนะ ให้เราเปิดบลูทูธนะคะ สั่งการอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มากดตรงที่สแกนบาร์โค้ดนะคะ อ่า แล้วเราก็สแกนเลย นี่นะคะ หลังจากเราสแกนติดแล้วนะคะ เขาก็จะมีให้เลือกกระดาษไซส์ที่เราจะปริ้นนะคะ อันนี้ก็คือ ห้าสิบเจ็ดมิลลิเมตรก็คือของตัวกระดาษขนาดเล็กนะคะ อันนี้ของเราก็จะเป็น เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ให้เรากดตกลง เพียงเท่านี้นะคะ ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลอกที่เป็นบาร์โค้ดออกก็สามารถใช้ได้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ เราสามารถปริ้นเอ่อเป็น to do list ก็ได้นะคะ ปริ้นข้อความ ปริ้นสติกเกอร์ ปริ้นโลโก้ ปริ้นได้หมดเลยนะคะ ก็จะมาสอนพื้นฐานก่อนนะ อ่ะ ข้อความใช่ไหม เราก็กดแก้ไขข้อความนะคะ เราจะพิมพ์อะไรก็ได้นะคะ เขาก็จะมีให้เลือกแบบเป็นแนวนอนนะคะ แนวตั้งหรือว่าอ่าปกตินะคะ แต่จ๋าจะแนะนำเป็นแนวนอนนะคะ เราสามารถเลือกว่าให้กระดาษมันมีความยาวเท่าไหนได้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เราก็สามารถเลือกได้หมดเลยนะคะ สี่เซน ห้าเซน อะไรอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เลือกข้อความนะคะ เดี๋ยวขอเลือกก่อน <laughs> อ่า สมมติว่าเลขบัญชีใช่ไหม นี่นะคะ อาจจะซูมให้ดูก่อนนิดนึง เขานะคะก็จะมีหลากหลายนะคะคำสั่งมากตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นฟอนต์ให้เราเลือกนะคะ ตรง A เล็ก A ใหญ่นี่นะคะ นี่ก็จะฟอนต์ภาษาไทยจะมีทั้งหมด เก้า แบบนะคะ เพื่อนๆก็เลือกแบบที่ชอบได้เลยนะคะ นี่ แต่ตัวนี้จะปริ้นได้แค่ขาวดำนะทุกคน หลังจากที่เราเลือกได้แล้วนะคะ ตรง A ลบกับ A บวกก็คือขนาดตัวอักษรนะเพื่อนๆ อ่ะสมมติประมาณนี้ตัว B ก็คือหนาขึ้นมาหน่อยนะคะ ตัว I จะทำให้อักษรเอียงนะคะ ตัว U ขีดก็คือจะทำให้ตัวอักษรเนี่ยมีขีดตรงข้างล่างนั่นเองนะคะ อ่าหลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถสั่งปริ้นได้เลย นี่นะคะ ก่อนจะสั่งปริ้นเพื่อนๆสามารถมาแก้ไขตรงนี้ได้นะคะ จริงๆ ถ้าทุกคนปริ้นเป็นรูปภาพตรงนี้มันจะขึ้นว่าโหมดรูปภาพให้เลือกเช่นกัน ตัวความหนาแน่นเนี่ยจะเป็นความคมชัดนั่นเอง เราจะเลือกไประดับสุดนะคะ แล้วก็กดตกลงก่อนสั่งปริ้นนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะปริ้นออกมาได้คมชัดมากๆเลยค่ะ นี่เลย ก็คือสั่งไว้สี่เซนนะทุกคนมันก็ต้องออกมาตามที่ไอ้นี่นะคะ นี่นะคะ ก็ความคมชัดจะประมาณนี้นะคะสำหรับ เอ เก้า เอส นะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆปริ้นกับกระดาษความร้อนนะมันจะชัดกว่านี้ อันนี้ปริ้นกับสติกเกอร์ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า ต่อมานะคะสำหรับพื้นฐานการปริ้นรูปภาพนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู เอ่อ รูปภาพนะคะ เราจะเลือกเป็นตัวนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกรูปได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเลือกรูปที่มันมีสาระนิดนึง นี่นะคะจ๋าก็จะเลือกเป็นรูปนี้นะคะ อืม ตกลงนะคะ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะคะจะแบ่ง เอ่อ แบ่งส่วนอะแบ่งเป็นสองส่วน สามส่วนอะไรแบบนี้ นี่นะคะ แบ่งแบ่งแต่ไม่แบ่ง อ่า ตรงนี้นะคะก็คือจะเลือกเป็นโหมดภาพนะคะ ความสว่างอะไรแบบนี้ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวขอบภาพว่าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่จะโอเคแล้วนะคะ ก็กดกลับ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นการเลือกรูปภาพนะคะ แล้วก็สั่งปริ้นเช่นเคยนะคะ กดความคมชัดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะเนี่ยกระดาษหมด มาค่ะ สอนวิธีการเปลี่ยนกระดาษพอดีเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้ากระดาษหมดจะขึ้นเป็นหมีสีแดงอย่างนี้นะคะ ก็ให้เรากดปิดเครื่องก่อน ต้องปิดเครื่องนะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งานของเขาได้นานขึ้นนะคะ การเปลี่ยนกระดาษก็ง่ายมากนะคะ เขาก็จะมีปุ่มนี้นะคะ ให้กดปลดล็อกเพียงเท่านี้นะคะ ง่ายมากๆ นี่กระดาษหมดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวเครื่องข้างในจะเป็นแบบนี้นะ อ่า ตัวนี้นะคะก็จะเป็นหัวอ่านของเขานะคะ แล้วก็เอาแกนออก ได้เปลี่ยนกระดาษไปในตัวพอดีเลยอ่ะ <laughs> อ่ะ อันนี้สติกเกอร์ ก็นะคะ จริงๆ ถ้าเป็นกระดาษความร้อนนะคะ เราจำเป็นจะต้องใส่ด้านนี้นะคะ แต่นี้เราเป็นสติกเกอร์นะคะ เขาจะอ่านหน้านี้ อ่ะ นี่นะคะ ก็ใส่เปลี่ยนกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เปิดใช้งานนี่นะคะ เขาก็จะต้องมาเชื่อมต่อใหม่ นี่เลยนะคะ ไอ้ตรงนี้ที่ขาดไปนะคะ เพราะว่าเป็นรอยสติกเกอร์นั่นเองนะคะ อย่าตกใจก็คือใช้งานได้ปกติ นี่นะคะ ความชัดก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้สติกเกอร์ค่อนข้างมีร่องรอยนะทุกคน แต่ไม่ต้องห่วง ถ้าเพื่อนๆซื้อสติกเกอร์ที่มันดี มันก็จะไม่เป็นรอยแบบนี้นะคะ อันนี้มันเป็นรอยหนังยางรัดอะทุกคน ก็โอเคนะคะ โอเคชอบมาก แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่นะคะ จะทำคลิปสอนวิธีการปริ้นใบป่าหน้านะคะ ผ่านแอป Shopee เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถไปคลิกดูได้เลยนะคะ จะน่าจะปล่อยหลังจบคลิปนี้นะคะ อ่ะ นี่นะคะ ไม่ว่าจะปริ้นรูปภาพหรือข้อความก็คือโอเคมากนะคะ หรือใครนะคะที่มีงบหน่อยก็ไป เอ เก้า เอส เลยนะคะ จะได้ไม่ผิดหวังใดๆทั้งสิ้น ก็ขอแถมวิธีการทำ to do list นิดนึงนะคะ เพื่อเป็น เอ่อ อยากสอนมากเลยเพราะว่าเป็นเขาเรียกอะไร คือจ๋าเพิ่งมารู้นะคะ ได้ไม่นานมานี้เอง ก็คืออยากจะแบ่งปันนะคะ เอาใหม่ กดเข้ามานะคะที่แบบนะคะ นี่เลยนะคะ เขาก็จะมี to do list ให้เลือกนะคะ หลากหลายมากๆเลยนะคะ แล้วก็แต่ลายนี่น่ารักมากๆ เดี๋ยวจะเลือกคิตตี้นะ ตรงนี้นะคะเราสามารถแบบ เอ่อ ใส่คำสั่งได้นะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ อย่าลืมอาบน้ำเป็นต้นใช่ไหม เรากดถูกใจนะ แล้วก็จะขึ้นมาให้นะคะ ให้แบบให้เราติ๊กถูกว่าเราทำแล้วอะไรแบบเนี้ย เอ่อ กินข้าวแปรงฟันอะไรอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ to do list ของเรา หรือว่าเราจะทำเป็นช่องว่างๆไว้ก็ได้ แล้วให้เราไปเขียนเอาเอง อ่า แล้วเราก็สั่งปริ้นอย่าลืมนะคะ ความคมชัดนะทุกคน นี่ก็คือกระดาษเขานะคะ จะอยู่ที่ สิบสอง เซนนะคะ เพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือโอเคเลย เพื่อนก็ทำให้มันยาวๆให้ครบ สิบสอง เซนก็ได้นะคะ ก็จะเป็น to do list แบบนี้ก็ to do list เนี่ยสามารถปริ้นกับกระดาษความร้อนหรือแบบสลิปได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องปริ้นแบบสติกเกอร์นะ มันเปลืองทุกคน อันนี้ก็คือมาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะมีหลากหลายแบบมากๆเลยนะเพื่อนๆ ลายน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ตัวแอปนะคะ เขาได้พัฒนาให้มีการนะคะ เอ่อ กับขนส่งเคอรี่นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถใส่ชื่อผู้ส่งชื่อผู้รับได้ไม่เกิน สิบ ชื่อนะคะ อะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปริ้นได้เลยก็คือดีมากๆ สำหรับขนส่ง Flash แล้วก็ Best Express นะคะ เราต้อง เราจำเป็นจะต้องไปโหลดแอปของเขาแยกออกมานะคะ แล้วก็สามารถสั่งปริ้นผ่านแอปของเขาได้เลย โดยไม่ต้องผ่านแอป Peripage นะคะเพื่อนๆ แต่สำหรับใบป่าหน้านะคะ ที่เราจะมาสั่งปริ้นตรงนี้นะคะ เราก็จำเป็นจะต้องกดข้อมูล เอ่อ เครื่องมือเอกสารนะคะ นี่ก็คือวิธีการใช้เบื้องต้นนะคะเพื่อนๆเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากให้จ๋าสอนอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับคลิปนะคะ Unbox Peripage เอ เก้า นะคะ แล้วก็วิธีการใช้เบื้องต้นนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยอ่ะอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็จะทำคลิปเปรียบเทียบนะคะ ระหว่าง เอ หก ตัวที่ขายดีมากๆนะคะ กับ เอ เก้า ว่ารุ่นไหนมันดีกว่ากันนะคะ แล้วก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไง หากผิดพลาดประการใดตรงไหนนะคะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกแล้วก็คอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวจ๋าเนี่ยจะมาไล่ตอบให้นะคะ บางอันที่จ๋าไม่รู้อาจจะยังไม่ตอบหรือว่าอาจจะให้คนที่มีความรู้ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะมาคอมเมนต์ตอบให้นะคะ เพื่อนๆใจดีมากเลยนะคะ เพื่อนๆใน YouTube ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจ๋าก็ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย